ขอต้อนรับเข้าสู่ Maeyada in Chiang Mai และนี่คือคลิป Ep สาม ซึ่งเป็น Ep สุดท้ายของวันแรกที่เราไปเยือนเชียงใหม่ และวันนี้เราปิดท้ายด้วยวัดอุโมงค์หนึ่งในวัดที่เราอยากจะไปมานานมากๆ และสถานที่ที่เราไม่คิดเลยว่าเราจะได้ไป จุดชมวิวเล็กๆที่ซ่อนอยู่บนดอยสุเทพ ตลอดคลิป Ep สาม จะเป็นยังไงไปดูกัน
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ วัดอุโมงค์ หลังจากที่เราออกมาจากบ้านข้างวัดขับมาไม่ไกล ไม่ถึงห้านาทีก็ถึงแล้ว แต่ณตอนนี้ปัญหาของเราคือ เราต้องไปไหนอะ
ถึงแม้เราจะหลงทางแต่ก็ไม่เหงาเลยเพราะได้อ่านคำสอนไปตลอดทาง นอกจากคำสอนแล้วเรายังได้เห็นไก่ที่ขึ้นไปขันบนต้นไม้ งงมาก สงสัยขันธรรมดาโลกไม่จำ เดินมาได้อีกนิดแล้วก็เจออะไรที่น่าสนใจคือเจ้านี่
ดอบบี้
มองๆไปแล้วก็เหมือนด็อบบี้ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
อืม
แหมก็ทักซะลืมเลยว่าเป็นหมา
สีขาวจิตใจสะอาดบริสุทธิ์สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ลูกเลือกได้หนึ่งอย่างจ้ะ
ต้องใส่เหนียวซับอยู่แล้ว
ธูปสามเทียนหนึ่งดอกไม้หนึ่งค่ะ
หลังจากที่เราซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้ว เราก็เดินขึ้นมาไหว้พระข้างบน ซึ่งข้างบนเนี่ยให้ความรู้สึกร่มรื่นอย่างบอกไม่ถูก ทุกอย่างตรงหน้ามันดูสวยไปหมดเลย รู้สึกเหมือนตอนนี้กำลังหลงใหลความเป็นเชียงใหม่ขั้นสุด กำแพงของอุโมงค์ที่อยู่ตรงหน้าดูสวย ถึงแม้จะเป็นตะไคร่ แต่มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเรามาเชียงใหม่ได้จริงๆ อย่างที่บอกว่าวัดนี้มีคำสอนให้เราอ่านได้ตลอดทางจริงๆ
แต่สะเดาะเคราะห์เรื่อยไปเลยไม่ได้แก้ไขตัวเอง เหมือนโดนด่าเลย
แหมยังไม่ทันได้ไหว้ก็โดนดักทางซะละ บรรยากาศโดยรอบที่รายล้อมด้วยความร่มรื่น บวกกับองค์พระพุทธรูปที่อยู่ตรงหน้า ให้ความรู้สึกขลังอย่างบอกไม่ถูก เอาจริงๆเราชอบวัดนี้มากๆ ไม่เสียดายเลยที่คาดหวังว่าอยากจะมาตั้งนาน พอมาเจอสถานที่จริงๆ สวยกว่าที่คิดไว้อีก ซึ่งก่อนเราจะมาที่นี่เราได้อ่านประวัติศาสตร์ความเป็นมาของที่นี่มาสักพักหนึ่ง อุโมงค์แห่งนี้เป็นที่พำนักของเหล่าพระสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรม แล้วต่อมาก็ได้ขุดอุโมงค์เพิ่มเพื่อให้เหล่าพระสงฆ์เดินทางเข้าออกได้สะดวกมากขึ้น และนี่คือเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ หนึ่งในลิสต์สถานที่ที่เราอยากมา หลังจากไหว้พระแล้วเราก็เดินกลับมาทางเดิมที่เดินเข้ามา เพราะเราจำได้ว่าเห็นป้ายบอกทางชี้ไปว่าข้างบนนี้มีวัดพระธาตุ และบันไดทางขึ้นที่ดูสวยเมื่อมองย้อนแสงพระอาทิตย์ไป
ไปไหมเดินไหวไหม
พอเราเดินมาถึงตรงนี้ก็อดใจไม่ได้ที่จะหยุดนิ่งมองขั้นบันไดตรงหน้า ถึงมันจะดูไม่มีอะไรเลย แต่กลับให้ความรู้สึกสวยสงบไปอีกแบบ อยากให้ทุกคนได้ลองไปเห็นกับตา มันสวยมากกว่าในกล้องซะอีก บันไดมีไม่กี่ขั้น เดินไม่ไกล ทางไม่ชัน แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายแบบเรา ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน หลังจากจบทริปเชียงใหม่ ก็ได้ความคิดนึงขึ้นมาในหัวว่าสงสัยต้องกลับไปออกกำลังกายซะแล้ว พอเดินขึ้นมาเห็นเจดีย์ข้างบนก็รู้สึกคุ้มมากกว่าเดิมอีกที่ได้มาไหว้พระที่นี่ นอกจากจะให้ความสงบแล้วท่ามกลางธรรมชาติของวัดนี้ก็ดีมากๆ ผู้คนที่นี่น่ารัก สัตว์ทุกตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์สุดๆ ชมเจดีย์ข้างบนยกมือไหว้สาธุเสร็จเราก็เดินลงมาข้างล่าง แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อนจะออกเดินทางต่อ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ ของคุณ Maeyada ห้องพักเตียงเดี่ยวนะคะค่ะสองคืนเนาะ
โอ ค่ะ
เวลาประมาณบ่ายสามเรากลับมาเช็คอินที่โรงแรมซึ่งก่อนหน้า
เดินไปด้านนี้ค่ะ ไปเลี้ยวขวาชั้นสอง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี้หลังจากเราลงเครื่องเราก็ได้แวะมาฝากกระเป๋าเดินทางไว้ก่อน พอหายเหนื่อยเราก็ออกเดินทางกันต่อ ซึ่งเป้าหมายต่อไปนี้เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราจะได้มา เป้าหมายสุดท้ายของวันนี้กลายเป็นดอยสุเทพ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าลุงจะพาเราไปไหน บรรยากาศข้างบนเย็นมาก จนถนนมีตะไคร่ขึ้น ใครที่ขับรถมาก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะคะ เทโค้งไปเทโค้งมาแบบไม่รู้หนทาง เราก็มองดูความเขียวขจีแบบที่คนชอบป่าอย่างเราชอบ ผ่านจุดท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ที่อยากจะแวะ แต่เพราะเรามีเวลาไม่มากเลยไปได้ไม่กี่ที่ สุดท้ายก็ต้องตามใจคนขับรถแบบลุงไป เพราะเขาโม้ว่านักโม้หนา ว่าที่นี่เขาเคยไปแล้วมันสวยมาก ๆ เราก็เลยได้แต่รอว่าเมื่อไหร่จะถึงเป้าหมายสักทีนะ อ้อลืมบอกว่าใครที่จะมาที่นี่ อย่างหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือเหล่านักวิ่งที่มาออกกำลังกายที่เขาจะวิ่งอยู่สองข้างทาง เพราะงั้นเวลาขับรถก็อย่าชิดไหล่ทางมากเกินไป เพราะนอกจากเราต้องระวังตะไคร่แล้ว เราก็ต้องระวังผู้คนที่มาออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ขับรถมานานมาก เราก็ยังไม่ถึงเป้าหมายสักทีจนสุดท้ายเราก็ต้องเอ่ยปากถามลุงว่า นี่พาเข้าป่าหรือเปล่าเนี่ย พาข้ามจังหวัดหรือเปล่าเนี่ย หลังจากที่โวยวายมาสักพักในที่สุดเราก็ได้ลงจากรถเล่นเอาตัวแทบเหลว สถานที่ตรงนี้ไม่มีผู้คนเลย อาจจะเพราะเป็นช่วงเวลาใกล้เย็น นอกจากอากาศเย็นๆแล้ว เราก็ได้เห็นหมอกจางๆ กับผู้คนที่เป็นชนพื้นเมืองอยู่บ้างประปราย ตอนที่เรามาถึงเมฆก็ตั้งเค้าว่าจะส่งฝนลงมาให้เราอีกรอบ นอกจากเมฆที่ขู่เราแล้ว ก็ยังมีเสียงฟ้าร้องที่ดังเป็นครั้งคราว ตอนแรกก็ว่าจะกลัว แต่พอเห็นนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เหมือนกันกับเราก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อย ถ้าถามว่าที่นี่คือที่ไหนเราก็บอกไม่ถูก เพราะป้ายชื่อสถานที่เหลือแค่สระอำก็ลองไปเดาเองแล้วกันว่าสระอำใช้กับตัวอักษรไหนได้บ้าง วิวตรงหน้าที่อยู่ตรงป้ายว่าสวยแล้ว แต่ลุงก็ยังพาเราเดินลึกเข้าไปอีก เดินลงมาตามทางเดินเรื่อยๆ ก็เจอวิวที่สวยมากกว่าเดิมอยู่ไม่ไกล แหม ลุงเขารู้ดีซะจริง แอบไปมีสาวเชียงใหม่อยู่ที่นี่ปะเนี่ย ทางเดินลงมาไม่ไกล แต่ก็ได้แต่คิดอยู่ในใจว่าตอนกลับขึ้นมาจะต้องเสียน้ำตาไปอีกกี่หยดกับการเดินกลับไปที่รถ แต่เอาเถอะ แค่เดินลงมานิดเดียวก็เห็นความสวยของวิวแล้ว เดินลงไปอีกก็คงสวยมากกว่าเดิมละมั้ง ซึ่งเอาจริงปะ มันสวยจริง สวยจริงสระอึ้งเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีที่สวยๆแบบนี้อยู่ วิวที่มองลงไปเห็นความเขียวของป่าไม้ เชียงใหม่นี่มันสวยงาม เต็มไปด้วยความเขียวขจี เบื่อทะเลที่ภูเก็ตก็มาเสพธรรมชาติที่เชียงใหม่กันได้นะ แต่เราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะปักหมุดที่นี่ว่าผาสระอำอะไรดี เพราะวิวตรงหน้ามันสวยมากจริงๆ จนเราเกือบจะเดินตกขั้นบันไดลงไป ระวังกันด้วยนะ อย่ามัวแต่มองวิว เดี๋ยวภาพมันจะตัดเอา
ขาลงสบายมาก ขากลับเกือบตาย
บางทีทางที่น่ากลัวที่สุดอาจพาเราไปเจอสิ่งที่ดีที่สุด เรามักเลี่ยงเส้นทางที่ไม่คุ้นเพราะมันไม่แน่นอนและไม่มั่นใจ และอาจทำให้กลัว แต่บางครั้งความกลัวเหล่านั้นคือประตูบานแรกสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า หลายสิ่งในชีวิตจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่กล้าเข้าไปในเส้นทางที่ยังไม่เคยลอง ถ้าตรงนั้นมันทำให้หัวใจเราเต้นแรง อาจไม่ใช่เพราะมันอันตราย แต่อาจเพราะมันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่พิเศษ เพราะบางทีเส้นทางที่เรากลัวที่สุดก็คือทางเดียวที่เราควรไป